สวัสดีครับเพื่อนๆที่ชอบยิงปลาทุกท่าน วันนี้ผมจะมาบอก ขั้นตอนการทำลูกดอก ยิงปลาเงี่ยงพับ 8 มิลสำหรับใช้กับปืนอัดลมนะ ขั้นตอนที่ 1 เราไปหา ซี่รถมอเตอร์ไซค์ขนาด 3 มิลเนาะ 3 มิลขนาด ถ้าเล็กกว่า 3 มิลมันไม่ได้ถ้าเล็กกว่านั้นมันทำยากเนาะ เพื่อนๆก็มาตัดตรงหัวมันออก วัดขนาดความยาวก่อน ตัดหัวมันออก แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบขนาดไหนยาวสั้นขนาดไหน แต่ที่ผมทำที่ผมใช้ตามมาตรฐานของผมเนี่ยคือ15 เซนเนาะ หลังจากนั้นเราก็มา ตัดเสร็จแล้วเราก็มา ผ่า ใช้ใบเลื่อยนะโทษใบเลื่อย high speed เนาะถ้าใบเลื่อยธรรมดามันไม่ได้ เพราะเหล็กนี่ก็แข็ง แข็งเหมือนกันอยู่ ผ่าตรงหัวเนาะ ผ่าให้เป็นร่อง ร่องอีกด้านหนึ่งมันจะเฉียง เฉียงเพราะว่าเราต้องการให้เงี่ยงพับเนี่ยลงไปในร่อง อีกด้านหนึ่งมันจะตรงเนาะ หลังจากเราผ่าเสร็จ แล้วเราก็ไปหาเหล็ก ก้านร่มหรือเหล็กอะไรก็ได้ที่มันแข็งๆเราก็มาเจียหัว เจียหัวเสร็จแล้วเราก็มาสอดตรงนี้ ตรงที่ซี่รถที่เราทำร่อง สอดลงไป สอดเสร็จแล้วเราก็เอาไปเชื่อมทองเหลือง เชื่อมเสร็จแล้วก็เป็นลักษณะเป็นแบบนี้เนาะ หลังจากเชื่อมเสร็จแล้ว เราก็มาเจียหัวเจียให้มันแหลมแหลมแบบนี้ ต้องใจเย็นนะเจียต้องใจเย็น หลังจากเจียเสร็จเราก็มาเจาะรูสลัก รูสลักนี้ใช้ ดอกสว่าน1 มิลเนาะ1 มิล ดอกสว่านใช้ high speed เจาะได้อยู่ ซี่รถมอเตอร์ไซค์เนาะ หลังจากนั้นเราเจาะเสร็จ เราก็ไปหาสแตนเลส แผ่นสแตนเลส สแตนเลสต้องหาแข็งๆหน่อยแข็งๆที่ว่าสแตนเลสเบอร์304อะไรประมาณนี้แหละ เจียเสร็จแล้วแต่ง ตัวสลัก สลักก็ใช้เป็นสแตนเลส เพราะสแตนเลสจะไม่เป็นสนิม เวลาสมมติเราไม่ได้ใช้เนี่ยเราพักไม่ได้ใช้สนิมมันจะไม่เกาะ หลังจากเสร็จแล้วเราก็มาประกอบ สอดลงไปนะ สอดลงไปให้สลักตัวนี้ ทำสลักให้มัน ฟิตหน่อย ฟิตตรงข้างเบียดลงไป คือเอาด้านหนึ่งจะอ้วนหน่อยเนาะ ที่เบียดลงไป หลังจากนั้นได้ที่มันโผล่มาแล้วก็ตัด แล้วก็เอาค้อนทุบอีกด้านหนึ่งสองด้านก็ได้ ให้มันบานให้มันยึดสลักไว้เนาะ หลังจากทำเสร็จแล้ว มันก็ได้ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยก็เป็นประมาณนี้ เนี่ย เสร็จสมบูรณ์ละประมาณนี้ เนาะ เพื่อนๆท่านใดที่อยาก จะเอาไปลองทำดูก็ลองทำดูนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการ ลูกดอกยิงปลา8มิล สั่งได้นะครับ ดอกละ150 บาทเนาะ ค่าส่งเก็บเงินปลายทาง อีก100 บาท ดอกเดียวก็ ค่าส่ง100 2 ดอกก็ค่าส่ง100นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับกิ๊บตัวล็อกเนาะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำ กิ๊บตัวล็อกเนี่ย ตัวนี้ใช้ ไป คีบกับตัวกล้องปืนกล้องลำกล้องปืนเนาะแต่กิ๊บตัวนี้ ไปหา ท่อเดินสายไฟเนาะมันจะหนาหน่อย ท่อเดินสายไฟ แล้วเจาะใช้รีเวท ย้ำลงไป แล้วค้อนทุบให้แบนๆเนาะตรงนี้แบนๆผ่าก่อนผ่าตรงนี้ ผ่าเสร็จแล้ว เจาะรู ใช้รีเวท ย้ำ ย้ำ เนาะแล้วทุบให้แบนๆ แล้วก็ ผ่าเสร็จแล้วเอาไฟแช็กลนแล้วก็บีบบีบบีบเนาะแล้วก็นี่ไปแต่งใช้หินเจีย เวลาเจียต้องเจียเบาๆนะอย่าไปกดแรงกดแรงมันจะละลายเจียเบาๆ ตอนนี้จะแน่นมาก แน่นเลย เอาติดกับลำกล้องเนาะ เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเพื่อนๆท่านใดเนาะ ถ้าจะสั่ง ลูกดอก เดี๋ยวผมลง ทางติดต่อไว้ท้ายคลิป คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not.